สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ ตอนนี้นะคะ ตีก็จะเอาเห็ดมาทั้งหมดที่ตีเก็บมา มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ในรอบนี้เนาะ ว่าได้หลายปานใดเนาะค่ะ เบิ่งดอกเห็ดตีค่ะพี่น้อง เพอเวอร์เพเว มีแต่ดอกงามๆค่ะ กำลังพอกินค่ะ ไซส์นี้กำลังงามเลยเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยตีก็ถิ่มไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าตีกะมื้อรุ่นหาจั่งใดตีจะได้ขึ้นไปเก็บอีกเนาะค่ะ เพื่อพ่อใหญ่บ่ได้เข้าป่านำเนาะ เพราะป่ามันบ่ได้ไกลจากบ้านตีค่ะ มันบ่เป็นตาย้านพี่น้อง แล้วจ้ะ แล้วการนี้นะคะ เทศกาลนี้นำเนาะจ้ะเนาะ ตีได้มาตะกร้านี่แล้วก็สะพายหนึ่งค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ตีก็ทำความสะอาดไปแน่แล้วเนาะค่ะ ตีก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ว่าตีได้รับมาหลายปานใดเนาะค่ะ เนาะจ้ะพี่น้อง เห็นเห็ดดงนี่ตีตื่นเต้นแฮงค่ะเนาะ มันหลาย มันหลายอีหลีค่ะ แบบบ่ฮู้ว่าสิอธิบายจั่งใดเลยจ้ะ มันหลายแฮงอีหลีจ้ะพี่น้อง ตื่นเต้นอยู่คนเดียวค่ะ บัดนี้ตื่นเต้นแฮงก็บ่ได้ ย้านอันเขาเจ้าได้ยิน เพราะมันอยู่ใกล้บ้านเขาเจ้าเนาะค่ะ เขาเจ้าตัดไม้อยู่หั่นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตีก็จะแยกอันนี้ออกก่อนนะ พี่น้องจะได้เห็นตอนตีตัดขานำเนาะค่ะ แยกลงนี้ก่อนเนาะ โอ้โห พี่น้อง เห็นเห็ดไปบ่เป็นเลยค่ะ ตีแบบเมื่อยก็อดทนเอาค่ะ เพราะว่าที่แรกนะตั้งใจเด้อค่ะว่าสิไปสองป่า เพราะป่าข้างๆมันน่ะ ข้างๆกันน่ะ มันก็จะมีเห็ดอิหยังเกาะ เห็ดหนังไก่ค่ะ ที่นี่ตั้งใจว่าสิไปสองป่า บัดที่นี่พอมาเจอดงนี่ไปบ่เป็น บ่ไปแล้ว เมื่อย เมื่อยหอบเลยค่ะ ดีนะตีเอาอันนี้ไปนำพี่น้อง เอาอันติดถุงอันผ้าติดไปนำค่ะ ในกระเป๋าเนาะ เพราะว่าตีก็เคยไปเก็บปีที่แล้วมันก็หลายเนาะค่ะ ที่นี่ปีนี้ตีก็เลยว่า รอบแรก เดือนแรกที่ตีไปเก็บ ไปเบิ่งมันบ่ออก มันบ่มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไป บุ้ย บ่อยากเชื่อสายตาเจ้าของพี่น้อง ฮ้องอยู่คนเดียว เมื่อยก็เมื่อยเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปตีก็จะเฮ็ดเป็น EP เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจริงๆแล้วตีอยากเอามาโหลดรอบเดียวอยู่ค่ะ แต่ว่ามัน เบิ่งแมวเล่น ตีลองแล้วค่ะ มันประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะ ทั้งสี่คลิปนะคะ มันจะได้ประมาณชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมงพุ้นนะคะ มันที่นี่มันโหลดบ่ได้ มันบอกว่าบ่สามารถโหลดคลิปได้ เพราะว่าความอิหยังเกาะ ตรงที่ตีใส่ไอ้ตัดต่อคลิปนะคะ คือความจำมันบ่พอ เขาว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ตีก็เลยได้แยกเนาะค่ะ บัดที่นี่แยก ตีก็คิดว่าสิแยกเป็นสองรอบ เป็นสองคลิป บัดที่นี่อันพอจะแยกเป็นสองคลิป ก็บ่ได้อีกจ้ะ เพราะว่าอันบ่แม่นบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่มันช้า มันใช้เวลาอันโหลดคลิปน่ะโดน โดน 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 บัดถ้าเกิดว่ามีคนโทรเข้าปุ๊บ มันก็ตัด มันก็ต้องมานับรอบใหม่ ใช้เวลามื้อนั้นตีเก็บมาเนาะค่ะ ตีมานั่งต่อคลิปเป็นครึ่งมื้อจ้ะ ตีก็เลยตัดสินใจว่าแบบว่าเอาเฮ็ดเป็น 20 นาที 20 กว่านาที เพื่อที่จะให้มันได้ลงคลิปเร็วๆเนาะค่ะ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งตีใช้อินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์นำค่ะ มันก็จะช้า ยิ่งช้าไปกว่าเก่าค่ะ มันอินเทอร์เน็ตบ่แฮงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะตีบ่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตในตัวบ้านจ้ะ ตีบ่ได้ใช้ เบิ่งแมวตีเล่นกันนะคะ อู้ พี่น้อง คลิปนี้ตีแบบสุดยอดเลยค่ะ แบบเจอจังๆน่ะ เมื่อก่อนยังว่าไปเจอแบบมีหมู่ไปเจอ มันก็ยังแบบว่าอันนั้นอยู่เนาะค่ะเนาะ มันก็ยังมีหมู่เก็บหมู่หยัง แต่ว่านี่ไปคนเดียวแล้วไปเจอ โอ้ มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบตื่นเต้น ตื่นเต้น ตีฮ้องเสียงหลงเลยค่ะ คลิปที่สองเนาะ แต่ว่าตีตัดออก เพราะว่าบางคนมันก็สิหมั่นไส้เนาะค่ะ ที่ว่าแบบเป็นหยังคือตื่นเต้นคักขนาดนั้นอิหยังซี้ค่ะ ตีก็เลยแบบว่าตัดออกนะคะ แต่ว่าตีก็ลงหัวตอนขึ้นต้นไว้อยู่จักหน่อยนะคะ ตอนที่ตีเห็นหลายๆเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็สิบ่ เพิ่นเพิ่งเข้ามาเจอหยัง เพิ่นก็สิแบบมาเห็นเสียงตีก็สิตกใจ ก็สิปิดคลิปหนีคือว่าเนาะค่ะ ตีก็เลย <laughs> ตัดออกดีกว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าคำใดที่ตีอุทานไปหรือว่าตีเว้าไปมันบ่สุภาพ มันบ่เป็นตาฟัง ตีก็ต้องขอโทษผู้รับชมเนาะค่ะ ผู้เบิ่งคลิปเนาะค่ะ FC เฮาหลายๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาอยู่ในป่าคนเดียวเนาะค่ะ เฮาก็จะเว้าเพื่อจะให้มีหมู่เนาะค่ะ ให้ป่ามันบ่เงียบเนาะ นะจ๊ะ ตีก็สิเว้าดูแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ผู้ใดที่เพิ่นบ่มักฟังคนเว้าหลายๆดูๆคือจั่งตีนี่ เพิ่นก็สิบ่มักเนาะค่ะเนาะ ตีก็ต้องขอโทษเนาะค่ะ หลายๆอีหลีค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็เอาเสียงเป็นหมู่จ้ะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้บางคลิป คลิปตัดขาเห็ด โชว์เห็ดนะคะ บางคลิปตีอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะเด้อ ถ้ารอบใดที่ตีเก็บมานะคะ ตีอาจจะบ่ได้โชว์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางคลิปที่พี่เพิ่นเอาออเดอร์จั่งซี้ค่ะ ที่ตีจะส่งขายเนาะ เพิ่นจะบ่ให้ทำความสะอาดเห็ด บ่ให้ขาย บ่ให้ตัดขาเห็ดเนาะค่ะ เพราะเห็ดมันจะซ้ำ เห็ดมันจะมีแบบว่าสีแบบว่า นี่ค่ะ มันจะเหมือนเป็นฮอยขูดๆแบบนี้ เห็นเนาะ เห็นบ่ สีมันจะบ่งามอะค่ะ มันจะบ่สดเนาะ เบิ่งดอกเห็ดติ อาจารย์เพิ่นก็เลยบอกว่า เก็บมาแบบใดให้ส่งแบบนั้นเลยค่ะ แต่ว่ารอบนี้ตีเห็นเห็ดมันงาม อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตีก็ยังบ่ได้โทรถามเพิ่นเนาะ เพิ่นจะเอาบ่จั่งซี้นะคะ ตีก็เลยจะเอาไว้สกินซะก่อนเนาะค่ะ รอบนี้เนาะ เผื่อญาติเผื่อหยังมา เผื่อลูกเผื่อหลานมาเนาะค่ะ ก็จะได้ให้เพิ่นไปกินเนาะค่ะ ถามว่าปีที่แล้วตีกินเบิดบ่ ปีที่แล้วตีก็ยัง มีแซ่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่หลายปานใด เพราะว่าพ่อใหญ่ยามลาวไปเฮ็ดงาน ลาวก็สิเอาติดกระเป๋าไปนำเทื่อละ 5 โลเนาะค่ะ เพื่อว่ายามลาวไปเฮ็ดงาน ลาวก็สิได้ไปเฮ็ดสู่หมู่อยู่พุ้นกินนำเนาะพี่น้องเนาะ นะจ๊ะ ลาวก็สิเอาไปเทื่อละ 3 โล เทื่อละ 5 โล แล้วแต่ลาวเอาไปเนาะค่ะเนาะ มันก็มีบ่หลายปานใด ทีนี้ยามลูกชายมาจั่งซี้ค่ะ เพิ่นมาหาจั่งซี้เนาะ เฮาก็จะเอาให้เพิ่นกลับไปนำจั่งซี้ค่ะ ก็สิถามเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบ่จั่งซี้เนาะ ก็จะให้เพิ่นกลับติดเอาไปนำค่ะ พี่น้อง ดอกเห็ดเวิ้นเวออีหลีค่ะ โอ้ย สะออนอะพี่น้อง มันมีความรู้สึกสะออน สะออนเห็ด เห็ดงามจั่งซี้ค่ะ แบบ บัดทีนี้สิเก็บเร็วก็อยากเก็บเร็ว อยากออกจากป่า แต่ว่าก็ย้านเห็ดมัน ดอกมันแตกมันหักจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเห็ดมันงาม เฮาก็อยากแพงจักหน่อยเนาะค่ะ นั่นล่ะจ้ะ ก็สิเก็บ ค่อยเก็บแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ แต่ว่าเว้าถึงแล้ว เฮามานั่งทำความสะอาดจั่งซี้ เฮามาตัดมาหยังจั่งซี้ มันก็ม่วนคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนเก็บมันก็สะออนเนาะ มันเห็นเห็ดมันงาม มันก็อยากจะเก็บไว้ คงความสวยๆไว้นะคะ ตีสิพาพี่น้องเข้าอีกหลายรอบอยู่จ้ะ หลายป่าเนาะ มันวนไปเรื่อยๆค่ะ ป่านี่ไปจอบเบิ่งแล้ว มันดอกยังน้อย ตีก็บ่ทันได้เก็บเอานะคะ ตีก็จะวนไปเรื่อยๆค่ะ มันก็มีป่าน้อยป่าใหญ่ ป่าดอกน้อยดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง ป่าใดที่มันอยู่ใกล้เขา อยู่หิมะละลายช้าจั่งซี้ ดอกเพิ่นก็สิน้อยแหน่เนาะค่ะ ถ้าป่าใดที่แบบว่าเพิ่นเจอแดดเจอแสงจั่งซี้ค่ะ ก็อาจจะใหญ่แหน่ ใหญ่เร็วแหน่จั่งซี้ค่ะ เสียงเด็กน้อยเบิ่งการ์ตูน แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็คลิปเนาะค่ะ อาจจะบ่ ตอนโหลดคลิป ตอนถ่ายนะคะ มันมีแสง มันมีแสงแดดพี่น้อง จะว่าจั่งใดล่ะ คือแสงแดดมันสะท้อนกับอันเนี้ย มันก็เฮ็ดให้ดอกเห็ดมันบ่ชัดเนาะค่ะ บางเทื่อดอกเห็ดมันสว่างจั่งซี้นะคะ มันก็เฮ็ดให้กล้องบ่ชัดเนาะ ตีก็บ่รู้นะคะ ตีก็ใช้ iPhone 7 ถ่ายเนาะค่ะ บางคลิปก็ชัด บางคลิปก็บ่ชัด ก็อาจจะเป็นนำตอนที่เราโหลดคลิปนำ ตีว่านะคะ เพราะว่าบางเทื่อตีก็เบิ่งในคอมจั่งซี้ บางเทื่อตีเบิ่งในคอม เช็คในคอมอีกรอบหนึ่งเนาะ บางคลิปก็ชัด บางคลิปก็บ่ชัดจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าพี่น้องเคยมีพี่น้องถามตีมาแต่โดนๆแล้วค่ะ ว่าตีใช้โทรศัพท์เฮ็ดหยังถ่ายคลิป คลิปกล้องมันบ่ชัดหยังจั่งซี้ค่ะ ตีก็ว่า iPhone 7 ล่ะค่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนตีก็ใช้ iPhone 6 iPhone 5 ถ่ายเนาะ แต่คือว่าล่ะค่ะ ตีก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากหยังเนาะ บางเทื่ออาจจะเป็นนำกล้อง หรืออาจจะเป็นนำแสง หรืออาจจะเป็นนำระบบ บางเทื่อดาวน์โหลดลงซี้ค่ะ ตีก็ใช้ HD นะคะ ในการดาวน์โหลดคลิปเนาะ HD 1800 อิหยัง 80 หรือว่าหยังนี่ล่ะ 1,000 หรือ 10,000 นะ ตีก็ลืมเช็ค แต่ว่าตีใช้ HD ตลอดนะคะ ในการโหลดคลิปเนาะ มันก็ยังบ่ชัดอยู่ค่ะ ตีก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้อง ตีบ่รู้จะจั่งใด บัดนี้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ มันก็คือว่าเนาะค่ะ อันนี้มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ตีก็บ่อยากซื้อนะคะ ลูกชายหมู่ <laughs> ลูกชายหมู่มาเล่นนำโอกุดค่ะ มาเล่นนำกัน จั่งซี้ล่ะค่ะ ยามเลิกเรียนหรือว่าหยังซี้ เพิ่นก็สิมาเล่นนำกันเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็มาเล่นนำกัน เลิกเรียนก็มาเล่นนำกันค่ะ เพิ่นก็เป็นน้องโอกุดปีหนึ่ง จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ตีก็เอามาให้พี่น้องช่วยชมนำตีอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็น EP ใดล่ะ 3 4 5 พุ้นล่ะค่ะ คิดว่าเนาะจ้ะ ให้มาเบิ่งตอนเก็บ ให้พามาเบิ่งแล้ว ตีก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งตอนทำความสะอาดนำเนาะ มาเบิ่งดอกเห็ดของตีเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด มันใหญ่ มันงามบ่เนาะค่ะ ให้พี่น้องมาสะออนนำกัน ตีบ่อยากสะออนคนเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ตีเหลือใจ ตีอยากพี่น้องมาสะออนนำตีนำค่ะ งามอีหลีพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ตีก็เอาเห็ดทั้งหมดที่ได้มาในรอบนี้มาให้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ว่าดอกมันเป็นจั่งใด มันงามบ่ นู่นนี่นั่นเนาะค่ะ เก็บมาแล้วเอามาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ซุมนี้ตีก็จะเอามาต้ม ต้มแช่แข็งไว้ค่ะ ต้มแช่แข็งไว้กินเนาะค่ะเนาะ รอบนี้อาจจะบ่ได้ขายดอกค่ะ คิดว่า เพราะว่าตีจะเก็บไว้ให้กินก่อนเนาะค่ะ ไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ตีจะขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ตีก็จะนั่งเฮ็ดความสะอาดต่อนะคะ ได้เต็มแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แล้วอีกตะกร้าหนึ่งกับหม่องนี้แหละค่ะ เนาะ แล้วอีกตะกร้านี่กับในถาดนี่เนาะค่ะ ตีก็จะนั่งทำความสะอาดไปเรื่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นมาเล่นนำกัน มันก็จะเสียงดังแน่เนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาพ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนำจ้า คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ